ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง อุบัติเหตุ ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศ แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อนเลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปงานบวช แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อนเลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปซื้อที่ดิน แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อนเลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปจดทะเบียนสมรส แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน เลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปสอนหนังสือ แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน เลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปทำฟัน แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน เลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปมอบตัว แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน เลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปเก็บทุเรียนในสวน แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน เลยไม่ได้ไป ตั้งใจว่าจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน เลยไม่ได้ไป อุบัติเหตุเหมือนตอ ที่ทำให้ชีวิตของเราเดินสะดุด คนเราชอบสัญญิงสัญญากับคนนู้นกับคนนี้ กับที่นั่นกับที่นี่ แล้วไม่ทำตามสัญญา มันก็ทำให้เกิดเป็นตอขึ้น รอวันที่เราจะเดินสะดุด ถ้าเจอตอเล็กก็สะดุดเล็กน้อย ถ้าเจอตอใหญ่ก็สะดุดจนหัวขมำเลย เราไม่ควรให้สัญญากับใคร ถ้าเราไม่แน่ใจว่าจะทำตามสัญญาได้ เพราะเมื่อการสัญญาเกิดขึ้นแล้ว การรอคอยก็เป็นสิ่งที่ตามมา คอยแล้ว คอยเล่า ก็ไม่ทำตามสัญญา คอยแล้ว คอยเล่า ก็ไม่มาตามสัญญา